สวัสดีค่ะมากินส้มตำปูปลาร้ากันค่ะนี่นะคะ ส้มตำนะคะ แล้วก็ไก่นะคะปีกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ไก่ปีกหนึ่ง แล้วก็ผัก น้ำจิ้มนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาง่ายๆเนาะ ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนะคะก็กินส้มตำปูปลาร้าไปเลย นะคะทำไม เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องหน่อยนะคะมันมัวมัวมัว นี่นะคะ มัวเกินเกิน เดี๋ยวขออภัยนะคะขอเช็ดหน่อยนะคะ อยากเช็ดหน้ากล้องมากินส้มตำกันเลยนะคะ ส้มตำปูปลาร้า ไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะคะ มันไม่ใช่เจ้าประจำนะคะเจ้ารถนะคะไม่รู้จะแซ่บไหม แซ่บหรือไม่แซ่บก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะแซ่บหรือเปล่านะคะ อันนี้เราเปิดแล้วเป็นที่ เอ่อแว่นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะที่มันมัวมัวมัว ยังไม่กินเลย นะคะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะจะแซ่บไม่แซ่บก็มากินกันจ้า วันนี้เราก็กินส้มตำนะคะซื้อหน้าบ้านนี่ค่ะรถมาขายกันเลยเออซื้อเขาบอกว่าหมูนี้ขายไม่ค่อยดี เขาบอกขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ขายไม่ค่อยดีก็เลยอุดหนุนซะหน่อยเนอะ อุดหนุนซะหน่อยนี่นะคะน้ำจิ้มตรงนี้นะคะก็จะมีแตงโมด้วยนะคะ ค่ะ นี่นะคะมากินกันได้เลยขอใช้ช้อนหน่อยนะคะเพราะว่าเจ็บนิ้วโดนมีดบาด ข้างขวาด้วย นี่นะคะมาจิ้มกันนี่เลยนะคะ อร่อย ยังไม่กินเลยอร่อย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูปูนี่นี่ ปูปลาร้านะคะ ส้มตำปูปลาร้าวันนี้ไม่ใช่ส้มตำโคราช อืมใช้ได้ ยืนกำกับ เขาบอกว่ามีแต่ผักบุ้ง บุ้งก็กินได้ อืมขอใช้ช้อน แซ่บแซ่บ พริกเป็นรุ่นๆเลยแซ่บเนี่ย แซ่บพริกเป็นรุ่นเลย ไม่ได้พูดอะไรมาเปิดพัดลมเสียงดังหน่อยนะคะมันร้อนค่ะเดี๋ยวมีเสียงพัดลมเข้าหน่อย ปิดไม่ได้มันร้อนมาก อร่อยอร่อย ต้องใช้มืออยู่ดีเนาะ แต่ ส้มตำ อาหารหลัก กินแล้วก็อร่อย ใบโหระพาค่ะ เป็นคนกินผักเก่งมาก ไปตลาดก็ซื้อแต่ผัก แบบนิ้วโป้ง โยนเข้าแล้ว อืมแบบ อืมขอใช้ช้อน ปีละยี่สิบห้าบาท เขาก็ไม่อยากแกะเลยเจ็บนิ้วจังเลย อืมก็หนึ่งสองสาม เลือก นี่มาแล้วค่ะ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมาแซ่บกันเถอะ มีน้ำจิ้มด้วยเขาทำน้ำจิ้มข้าวคั่วนะเนี่ย อ้าวกระเด็นค่ะกระเด็น ไม่เป็นไรค่ะโต๊ะสะอาด เรากินเอง เมื่อวานทำความสะอาด ทั้งบ้านเลย แซ่บเลยเด้อหลาย เออเขาก็ตำอร่อยนะเนี่ยเจ้า เจ้านี้เพิ่งเพิ่งกินนะนี่คะ ตอนแรกว่าจะเดินออกไปข้างนอกไปซื้อส้มตำ รถมาหน้าบ้านก็เลย ก็เลยซื้อเลย แซ่บเหลือหลาย อืม ผักบุ้งยอดอ่อนมาก เนี่ยชอบมากเลยค่ะ ปลาร้า กับปู อืมอร่อย ถ้ามากินกันได้แล้วนะจ๊ะ นี่แตงโมนะคะ ผ่าใส่กล่องเอาไว้ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะกินส้มตำไก่ย่างนะคะ แตงโมนะคะก็เผ็ดๆอร่อยด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้มีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ